ความลับดำมืดที่ถูกซ่อนมานานกว่า ยี่สิบ ปี กำลังถูกเปิดเผยต่อสายตาชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน เสียงร้องไห้ของวิญญาณเด็กผู้หายสาบสูญสะท้อนก้องในศาลาวัดจนทุกคนขนลุก และสิ่งที่ปรากฏในกุฏิเก่าทำให้ศรัทธาของคนทั้งประเทศสั่นสะเทือน เรื่องราวสุดสะพรึงนี้ คุณกล้าดูจนถึงตอนจบหรือไม่ เช้าวันนั้นแสงแดดลอดผ่านหลังคาศาลาการประเรียน เสียงสวดมนต์ดังก้องไปทั่ววัด ญาติโยมแต่งชุดขาวนั่งเรียงรายอย่างสงบ สายลมพัดกลิ่นธูปหอมลอยอบอวลในอากาศ หลวงพ่อผู้เป็นที่เคารพยกมือขึ้น เสียงสวดหยุดชะงักชั่วขณะ ทุกสายตาจับจ้องไปยังพระภิกษุผู้มีราศี แววตาของโยมเต็มไปด้วยความศรัทธา แต่ทันใดนั้น เสียงรองเท้าหนังหนักๆดังสะท้อนบนพื้นปูน ชายในชุดเครื่องแบบตำรวจหลายคนเดินตรงเข้ามา ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยแรงกดดัน ญาติโยมเริ่มหันมามองหน้ากันด้วยความงงงัน บางคนยกมือไหว้สวดมนต์ต่อ บางคนเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ความเงียบกดดันปกคลุมทั่วศาลา ตำรวจคนหนึ่งหยุดยืนหน้าหลวงพ่อ น้ำเสียงเข้มก้องกังวาน ท่านถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในคดีอุกฉกรรจ์ เสียงสะท้อนนั้นทำให้หัวใจของผู้ฟังร่วงหล่น หลวงพ่อชะงักไปชั่ววินาที สีหน้ายังคงสงบนิ่งแต่แววตาหนักอึ้ง เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นทั่วศาลา ความศรัทธาที่แน่นแฟ้นเริ่มสั่นคลอน แม่ชราที่นั่งแถวหน้าเริ่มน้ำตาคลอเด็กตัวเล็กเกาะชายผ้าแม่ถามเบาๆ แม่ทำไมเขามาจับหลวงพ่อ คำถามนั้นยิ่งบาดลึกไปในหัวใจของผู้ใหญ่ พระลูกวัดบางรูปพยายามขวางตำรวจ แต่ถูกผลักออกไปอย่างแรง เสียงโกลาหลดังขึ้นปนกับเสียงร้องไห้ของชาวบ้าน ภาพที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดในพิธีศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อถูกสวมกุญแจมือ เสียงเหล็กกระทบกันดังก้องไปทั่วศาลา ผู้คนบางส่วนถึงกับเป็นลมล้มลงกับพื้น บรรยากาศศักดิ์สิทธิ์พลันกลายเป็นความหดหู่ ในหูของทุกคนยังได้ยินเสียงสวดค้างคา กลิ่นธูปที่เคยสงบกลับชวนให้รู้สึกอึดอัด ภาพหลวงพ่อที่เคยสูงส่งกลับถูกลากออกไป ความศรัทธาและความหวังของคนทั้งหมู่บ้านสั่นสะเทือน และขณะนั้นเอง ชายชราคนหนึ่งลุกขึ้นตะโกนลั่น นี่คือความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด เสียงนั้นดังก้องไปทั่วจนทุกคนหันมามองพร้อมกัน ศาลาการเปรียญเงียบกริบในทันที เสียงตะโกนของชายชราสะท้อนสถานหัวใจทุกคน สายตานับร้อยคู่หันมามองเขาอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง บางคนอ้าปากค้างบางคนรีบยกมือปิดปากด้วยความตกใจ ชายชราร่างสั่นเทา มือกำไม้เท้าแน่นจนเส้นเลือดผุด เสียงของเขาแตกพร่าแต่แฝงด้วยความหนักแน่น หลวงพ่อไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์อย่างที่ทุกคนคิด เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที ญาติโยมหลายคนเริ่มโต้เถียง อย่าพูดหมิ่นประมาทหลวงพ่อ แกพูดบ้าอะไรออกมา แต่ชายชรากลับไม่หวั่นไหว แววตาของเขาฉายแววเจ็บปวดราวกับเก็บความลับมานาน ขอตา เขาสูดลมหายใจลึกก่อนเปล่งเสียงออกมาอีกครั้ง ความจริงนี้คือสิ่งที่ทุกคนควรได้รู้ ตำรวจนายหนึ่งหันไปสั่งให้ชายชราเงียบ แต่ชาวบ้านบางส่วนกลับตะโกนให้เขาพูดต่อ ความสับสนปนความหวาดกลัวคลุ้งไปทั่วศาลา ราวกับศรัทธาที่เคยมั่นคงเริ่มแตกสลาย หลวงพ่อนั่งสงบนิ่ง ใบหน้าของท่านไร้ร่องรอยหวาดหวั่น เพียงแต่แววตานั้นลึกจนยากจะอ่านออก เหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่หลังม่านความสงบ เสียงลมหายใจของผู้คนดังระงม เด็กเล็กเริ่มร้องไห้เพราะบรรยากาศกดดัน แม่แม่หลายคนกอดลูกแน่น ราวกับกลัวว่าจะเกิดสิ่งเลวร้ายขึ้นต่อหน้า ชายชรากล่าวเสียงสั่น หลายปีก่อนขอตาขอตา คำพูดถูกกลืนหายไปกับเสียงตะโกนของฝูงชน บางคนร้องห้ามบางคนเชียร์ให้เขาพูดต่อ ตำรวจเริ่มควบคุมสถานการณ์ เสียงวิทยุสื่อสารดังขึ้นแทรกบรรยากาศวุ่นวาย นำตัวผู้ต้องหาออกไปเดี๋ยวนี้ เสียงสั่งการเฉียบขาดดังมาจากนายตำรวจระดับสูง หลวงพ่อถูกจับแขนดึงลุกขึ้น เสียงเหล็กกุญแจมือเสียดสีดังแสบหู ชาวบ้านบางคนรีบกราบลงกับพื้น บางคนวิ่งตามด้วยน้ำตานองหน้า ชายชราพยายามฝ่าฝูงชน ไม้เท้ากระแทกพื้นดังตึงตัง พวกท่านอย่าเพิ่งพาเขาไป เสียงตะโกนครั้งนี้สั่นสะเทือนยิ่งกว่าเดิม ตำรวจหันมาจ้องเขาอย่างเข้มงวด แต่สายตาของประชาชนเริ่มหันไปที่ชายชรามากขึ้น ความศรัทธาที่เคยทุ่มเทให้หลวงพ่อกลับแปรผัน ทุกคนอยากรู้ว่าเขากำลังจะเปิดเผยเรื่องใด หญิงวัยกลางคนร้องไห้สะอึกสะอื้น อย่าพูดเลยลุงศรัทธาของเราจะพังหมด แต่ชายชรากลับตอบด้วยเสียงสั่น ศรัทธาที่แท้จริงต้องอยู่บนความจริงไม่ใช่ภาพลวงตา คำพูดนั้นทำให้หลายคนชะงัก เสียงวิจารณ์เบาลงทันที เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงของทุกคนในศาลา บรรยากาศหนาวเย็นราวกับลมหายใจถูกแย่งไป ตำรวจลังเลเล็กน้อย ก่อนหันไปสบตากับผู้บังคับบัญชา แต่ยังไม่ทันได้ตัดสินใจ เสียงไม้เท้าของชายชรากระแทกพื้นดังขึ้นอีกครั้ง ขอตานี้คือสิ่งที่พวกท่านไม่เคยรู้มาก่อน เสียงตะโกนก้องสะท้อนกังวานไปทั่วศาลา ชาวบ้านบางคนถึงกับเอามือปิดหู เพราะไม่อาจรับฟังความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย หลวงพ่อยังคงยืนนิ่ง ริมฝีปากขยับเล็กน้อยราวกับสวดมนต์ในใจ แต่แววตาที่ทอดมองชายชรานั้นเต็มไปด้วยความเข้มข้น เหมือนคนที่รู้ว่าความลับกำลังถูกเปิดโปง เสียงนกกาที่เกาะอยู่บนหลังคาศาลา จู่ๆก็ดังขึ้นพร้อมกันหลายตัว ราวกับบรรยากาศมืดมนถูกขับเน้นยิ่งกว่าเดิม ทุกอย่างเงียบกริบก่อนพายุใหญ่จะพัดเข้ามา ชาวบ้านหลายคนเริ่มตัวสั่น มือที่เคยพนมไหว้กลับกำแน่น สายตาหลายคู่เริ่มเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่ใช่เพียงเพราะตำรวจแต่เพราะความจริงที่ใกล้จะถูกเปิดเผย ชายชราหอบหายใจแรง เหงื่อไหลท่วมใบหน้าแม้ลมเย็นพัดโชย ทุกท่านเคารพเขาเพราะคิดว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่เบื้องหลังมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น เสียงของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง สายตาของประชาชนเบิกกว้าง บางคนถึงกับทรุดตัวลงกับพื้น ขณะที่หลวงพ่อยังคงถูกจับตรึงด้วยกุญแจเหล็ก และในวินาทีนั้นเอง เสียงระฆังจากหอระฆังดังขึ้นก้องกังวาน ก้องไปทั่ววัดเหมือนสัญญาณแห่งชะตากรรม ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่จะได้ยินต่อไปจะเปลี่ยนศรัทธาของพวกเขาไปตลอดกาล เสียงระฆังดังสะท้อนต่อเนื่อง ก้องไปทั่วผืนฟ้าเหนือวัดเก่าแก่ บรรยากาศยิ่งกดดันจนทุกคนหายใจไม่ทั่วท้อง สายตานับร้อยคู่จับจ้องไปยังชายชรา ชายชรากำมือแน่นจนไม้เท้าสั่น ริมฝีปากขยับอย่างยากลำบาก ความจริงที่ปิดบังมาเนิ่นนาน วันนี้ไม่อาจซ่อนอีกต่อไป เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบศาลา ญาติโยมบางคนถึงกับลุกยืน บางคนร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความสับสน ภาพศรัทธาที่เคยมั่นคงกำลังแตกร้าว ตำรวจคนหนึ่งพยายามควบคุมสถานการณ์ หยุดพูดเถิดลุงเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับโยม แต่เสียงตะโกนจากชาวบ้านดังแทรกขึ้น ปล่อยให้เขาพูดเราอยากรู้ความจริง หลวงพ่อยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น แต่ดวงตาคมลึกต้องชายชราอย่างไม่กระพริบ ในแววตานั้นมีทั้งความโกรธและความหนักใจ ราวกับกำลังรอคอยคำพูดสุดท้ายที่จะทำลายทุกสิ่ง ชายชราสูดลมหายใจลึก เสียงหอบดังราวกับอกจะแตก เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนขอตา คำพูดถูกกลืนหายไปกับเสียงร้องของเด็กเล็ก แม่รีบกอดลูกแน่นปลอบให้เงียบลง แต่บรรยากาศยิ่งตึงเครียด ทุกสายตายังคงรอฟังต่อ เหมือนเวลาทั้งหมดหยุดนิ่งอยู่ในศาลา เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนมีเด็กหญิงหายไปในหมู่บ้านนี้ เสียงชายชราสั่นสะท้านแต่ชัดเจน ไม่มีใครพบตัวอีกเลยทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องโชคร้าย แต่ข้าพเจ้ารู้ความจริง เสียงร้องตกใจดังระงม บางคนยกมือปิดปากด้วยความสยอง บางคนส่ายหน้าปฏิเสธ ไม่น่าเป็นไปไม่ได้หลวงพ่อทำอย่างนั้นไม่ได้ ตำรวจที่ยืนอยู่ชะงักทันที หันมามองหน้ากันด้วยความกังวล เหมือนสิ่งที่ชายชรากำลังพูด เกี่ยวพันกับคดีที่พวกเขากำลังสืบสวน หลวงพ่อยังคงสงบนิ่ง แต่เส้นเลือดที่ขมับปูดชัด ริมฝีปากขยับช้าๆเหมือนสวดคาถา บรรยากาศยิ่งขมุกขมัวราวกับมีเงาดำปกคลุม เด็กหญิงคนนั้น เสียงชายชราเริ่มสะอื้น ถูกพาเข้ามาในวัดนี้กลางดึก คำพูดเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจชาวบ้านทุกคน เสียงร้องไห้ดังขึ้นพร้อมกันหลายมุม บางคนทิ้งพานดอกไม้ลงกับพื้นโดยไม่รู้ตัว เสียงกระทบโลหะดังสะท้อนก้อง เหมือนเสียงความศรัทธาที่กำลังพังทลาย ขอตาเห็นกับตาแต่ไม่กล้าเปิดเผย เพราะกลัวถูกขับไล่และถูกทำร้าย แต่วันนี้ความจริงต้องถูกเปิดออก เสียงของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ตำรวจรีบจดบันทึกทุกถ้อยคำ สายตาของพวกเขาเริ่มจริงจังยิ่งกว่าเดิม เพราะสิ่งที่ชายชรากล่าวตรงกับแฟ้มสืบสวน คดีเด็กหายที่ไม่เคยมีคำตอบ หลวงพ่อขยับยิ้มจางๆ ยิ้มที่ทำให้หลายคนขนลุกซู่ ราวกับเป็นรอยยิ้มของผู้รู้ชะตากรรมตัวเอง และไม่สนใจว่าความลับจะถูกเปิดเผย เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากหญิงวัยกลางคน ลูกสาวฉัน ลูกสาวฉันคือคนนั้นใช่ไหม เธอวิ่งฝ่าฝูงชนเข้ามา น้ำตานองหน้ามือสั่นเทา ชายชราพยักหน้าช้าๆ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้า ใช่ลูกของโยมคือเด็กหญิงที่หายไป และขอตาเห็นเธอครั้งสุดท้ายอยู่ในกุฏิหลวงพ่อ เสียงโกลาหลดังขึ้นอีกครั้ง บางคนวิ่งหนีออกจากศาลา บางคนยังคงนั่งนิ่งเหมือนถูกตรึงด้วยความกลัว เสียงร้องไห้สะท้อนปะปนกับเสียงตะโกนสาปแช่ง ตำรวจรีบเข้าควบคุมหลวงพ่อแน่นหนายิ่งขึ้น มือกดบ่าบังคับให้เดินออกไป แต่หลวงพ่อกลับหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นเยียบราวกับมีดกรีดหัวใจทุกคน ชายชราตะโกนสุดเสียง นี่คือความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด เสียงของเขาสั่นสะท้านไปทั้งศาลา และในวินาทีนั้นศรัทธาของผู้คนพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง เสียงร้องไห้สะท้อนก้องในศาลาการประเรียน บางคนทรุดตัวลงกับพื้นกุมหน้าไม่ยอมเงยขึ้น บางคนสั่นหัวปฏิเสธเสียงดัง ไม่จริงหลวงพ่อทำแบบนั้นไม่ได้ แต่เสียงหัวเราะเย็นเยียบของหลวงพ่อยังคงดังต่อเนื่อง มันไม่ใช่เสียงของผู้บริสุทธิ์ หากแต่เป็นเสียงที่ชวนให้ขนลุกซู่ไปทั้งร่าง ทุกคนรู้สึกเหมือนถูกสายตาของท่านแทงทะลุเข้ามาในหัวใจ ตำรวจรีบดึงตัวหลวงพ่อออกจากศาลา แต่ท่านกลับไม่ขัดขืนแม้แต่น้อย เดินอย่างสงบราวกับนักโทษที่รู้ชะตากรรมของตัวเอง ยิ่งภาพนั้นยิ่งทำให้ความหวาดกลัวทวีคูณ หญิงวัยกลางคนที่สูญเสียลูกสาวกรีดร้องสุดเสียง เสียงสะท้อนสั่นสะเทือนไปทั่ววัด เธอทุบอกตัวเองจนเลือดกบปาก คืนลูกฉันมา หลวงพ่อคืนลูกฉันมา ชายชราหันหน้าหนีด้วยความเจ็บปวด น้ำตาไหลรินอาบแก้มเหี่ยวย่น ขอโทษที่ปิดบังมานานขอโทษที่กลัวจนไม่กล้าพูด เสียงสะอื้นนั้นทำให้หลายคนร้องไห้ตาม แต่บางคนยังยืนกรานปฏิเสธ ไม่มีทางหลวงพ่อทำบุญมาตลอด หลวงพ่อช่วยเหลือชาวบ้านเสมอ นี่ต้องเป็นการใส่ร้าย เสียงถกเถียงดังไม่หยุด ความเชื่อและความจริงกำลังต่อสู้กันกลางศาลา สายตาหลายคู่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ไม่รู้ควรยึดมั่นในศรัทธาหรือยอมรับความจริง ตำรวจนายหนึ่งชูเอกสารขึ้นสูง หลักฐานที่เราได้มาเชื่อมโยงกับกุฏิหลวงพ่อ เราพบสิ่งที่เด็กหญิงคนนั้นเคยใช้ ซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้ เสียงร้องตกใจดังขึ้นพร้อมกัน ผู้คนก้าวถอยหลังเหมือนถูกไฟลวก บรรยากาศเย็นเยือกกดทับทุกลมหายใจ ราวกับศาลาแห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป หลวงพ่อหัวเราะเบาๆอีกครั้ง เสียงหัวเราะชวนสยองกว่าครั้งก่อน พวกท่านอยากรู้ความจริงหรือ แต่เมื่อรู้แล้วจะรับมันได้หรือไม่ เสียงนั้นก้องสะท้อนในใจทุกคน เด็กเล็กหลายคนร้องไห้จ้า แม่แม่รีบกอดลูกแน่นราวกับกลัวถูกพรากไป ภาพศาลากลายเป็นความโกลาหลชายชราก้าวออกมายืนกลางวง ไม้เท้ากระแทกพื้นเสียงดัง ท่านทำลายชีวิตของผู้บริสุทธิ์ และปกปิดความผิดภายใต้จีวรสีเหลือง คำพูดนั้นดังก้องไปทั่ว บางคนกรีดร้องปิดหู บางคนยืนแข็งเหมือนถูกตรึง แต่ทุกคนต่างสั่นสะท้านในหัวใจ ตำรวจรีบพาหลวงพ่อออกไปทางลานวัด แต่ก้าวแรกที่ออกพ้นศาลา เสียงฟ้าร้องก็ดังกึกก้องขึ้นทันที ราวกับสวรรค์เองยังโกรธแค้น ฝนเม็ดโตเริ่มตกกระหน่ำ โปรยลงมาท่วมศาลาวัดในพริบตา ผู้คนวิ่งหาที่หลบอย่างโกลาหล แต่สายตายังจับจ้องไปที่ร่างหลวงพ่อ ภาพหลวงพ่อในกุญแจมือ เดินฝ่าสายฝนอย่างสงบ กลายเป็นภาพที่ไม่มีใครลืมได้ มันคือภาพที่ทำให้ศรัทธาทั้งชีวิตพังทลาย หญิงที่เสียลูกสาวล้มลงกับพื้น ร้องไห้สะอึกสะอื้นจนแทบขาดใจ เธอกรีดร้องคำเดียวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไม ทำไมต้องเป็นลูกฉัน ชายชรายืนมองฝนโปรย เสียงสะอื้นของเขาเบาบางแต่แผ่วลึก นี่แหละความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด และวันนี้ไม่มีใครหนีพ้น สายฟ้าแลบสว่างจ้าฟาดลงหลังวัด เสียงดังสถานเหมือนโลกแตก ทุกคนเงยหน้ามองท้องฟ้าอย่างหวาดกลัว บรรยากาศมืดดำราวกับนรกกำลังเปิดประตู และในเงามืดหลังแสงฟ้าแลบ มีเงาร่างปริศนาโผล่ขึ้นที่ริมป่า ร่างนั้นยืนมองเหตุการณ์นิ่งเงียบ ก่อนหายไปกับความมืดอย่างไร้ร่องรอย ฝนยังคงตกกระหน่ำไม่หยุด เม็ดฝนกระแทกหลังคาศาลาดังเปาะแปะ สายฟ้าแลบส่องให้เห็นใบหน้าของผู้คน เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสับสน ตำรวจสองนายรีบคุมหลวงพ่อออกจากลานวัด กุญแจมือสะท้อนแสงฟ้าแลบวาววับ ร่างท่านยังคงสงบนิ่งเฉย เหมือนไม่มีอะไรแตะต้องได้ ชาวบ้านบางคนยังคงกรีดร้อง บางคนทรุดนั่งกอดอกตัวเอง เสียงร่ำไห้ดังแข่งกับเสียงฝน บรรยากาศเหมือนโลกกำลังแตกสลาย ชายชราก้าวออกมายืนท่ามกลางสายฝน ผมขาวเปียกแนบศีรษะ ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความโกรธและเสียใจ ไม่มีใครหนีความจริงได้ไม่มีใคร เสียงของเขาแผ่วแต่ชัด ผู้คนหยุดโกลาหลชั่วขณะ ต่างหันมาฟังคำพูดนั้น เหมือนถูกสะกดด้วยความจริงอันหนักหน่วง ทันใดนั้นหญิงที่สูญเสียลูกสาวลุกขึ้น เธอพุ่งเข้าหาหลวงพ่อด้วยเสียงกรีดร้อง ตำรวจต้องเข้าขวางไว้ทัน แต่เธอยังพยายามจะฉีกจีวรของท่าน คืนลูกฉันมา บอกมาว่าลูกฉันอยู่ที่ไหน เสียงร้องดังสะเทือนหัวใจทุกคน หลวงพ่อหันมามองเธอ รอยยิ้มเย็นเยียบยังคงประดับบนใบหน้า ลูกเจ้าอยู่ใกล้กว่าที่คิด คำพูดนั้นทำให้หญิงคนนั้นทรุดลงทันที ผู้คนรอบข้างต่างตัวสั่นด้วยความขยะแขยง ราวกับได้ยินคำสารภาพโดยไม่ต้องใช้คำว่ายอมรับ ตำรวจเร่งนำตัวหลวงพ่อออกจากวัด แต่สายฝนที่ตกหนักกลับทำให้เส้นทางลื่นไถล ชาวบ้านบางส่วนยังพยายามจะเข้าไปใกล้ เสียงโกลาหลดังขึ้นอีกครั้ง ในขณะเดียวกัน ชายชราหันไปเห็นเงาร่างปริศนาที่ริมป่าอีกครั้ง ดวงตาของเขาเบิกกว้าง นั่น นั่นมัน แต่ก่อนที่เขาจะพูดต่อ สายฟ้าฟาดลงใกล้บริเวณนั้นจนเกิดควันขาว เมื่อควันจางร่างปริศนานั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่าและความสับสน ชาวบ้านหลายคนเริ่มกระซิบกระซาบ ใครกันที่ยืนตรงนั้น หรือว่ายังมีใครเกี่ยวข้องอีก บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ตำรวจพยายามรวบรวมสติ รีบประกาศผ่านไมโครโฟนเสียงดัง ทุกคนกลับบ้านเถอะเรื่องนี้ตำรวจจะจัดการเอง แต่ไม่มีใครขยับต่างยืนแข็งด้วยความกลัว เสียงระฆังวัดดังขึ้นเองท่ามกลางสายฝน ก้องกังวานจนผู้คนสะดุ้ง ไม่มีพระรูปใดอยู่ใกล้หอระฆังเลย มันดังขึ้นเองราวกับวิญญาณกำลังร้องไห้ หญิงคนหนึ่งกรีดร้องลั่น นี่เป็นลางร้าย วิญญาณเด็กคนนั้นกลับมาแล้ว เสียงเธอดังแข่งกับสายฝน ทำให้บรรยากาศยิ่งน่าหวาดหวั่น ชายชรากำไม้เท้าแน่นจนมือสั่น ใช่แล้วเธอยังอยู่ เธอไม่เคยจากที่นี่ไปไหน และทุกคนต้องฟังเสียงร้องของเธอ คำพูดนั้นทำให้ผู้คนเริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้น บางคนพนมมือสวดมนต์ บางคนวิ่งหนีออกจากวัดอย่างเสียสติ ความศรัทธาและความกลัวปะปนกันจนควบคุมไม่ได้ ตำรวจที่คุมหลวงพ่อหันกลับมามองศาลา สีหน้าของเขาเริ่มไม่มั่นคง เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ ราวกับพลังบางอย่างกำลังโอบล้อมสถานที่แห่งนี้ หลวงพ่อหยุดเดินกลางสายฝน เงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดครึ้ม เสียงหัวเราะเบาๆหลุดออกมาอีกครั้ง เจ้าก็ยังตามข้ามาเจ้าหนูน้อย ทันใดนั้นลมแรงพัดผ่าน เปลวไฟจากตะเกียงที่ศาลาวัดดับพร้อมกัน เหลือเพียงความมืดและเสียงฝน ความเงียบกดดันจนทุกคนแทบหยุดหายใจ และจากเงามืดด้านในศาลา มีเสียงหัวเราะเด็กหญิงดังแว่วออกมา เบาแต่ชัดเจนจนทุกคนได้ยิน เสียงนั้นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบทันที เสียงหัวเราะเด็กหญิงดังสะท้อนก้องในความมืด มันไม่ใช่เสียงที่ไกลออกไป แต่เหมือนดังอยู่ข้างหูทุกคนในศาลา ทำให้ชาวบ้านบางคนถึงกับล้มทั้งยืน หญิงที่สูญเสียลูกสาวเบิกตากว้าง เธอหันซ้ายหันขวาหาต้นเสียง นั่นนั่นคือลูกฉันใช่ไหม น้ำตาของเธอไหลพรากไม่หยุด ตำรวจรีบฉายไฟฉายไปทั่วศาลา แสงสว่างส่องไปตามเสาไม้เก่าแก่ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เหลือเพียงความว่างเปล่าและเสียงสะท้อนประหลาด ชายชรากำไม้เท้าแน่น เสียงสั่นเครือเอ่ยออกมา เธอยังไม่ไปไหนวิญญาณของเธอยังติดอยู่ที่นี่ และคืนนี้เธอกำลังร้องขอความยุติธรรม คำพูดนั้นทำให้หลายคนร้องไห้สะอึกสะอื้น บางคนทรุดตัวลงกราบกับพื้น บางคนเอามือปิดหูแต่ก็ยังได้ยินเสียงเด็กหญิง เหมือนเสียงนั้นทะลุเข้ามาในหัวใจ หลวงพ่อยืนนิ่งท่ามกลางสายฝน ดวงตาที่เคยสงบกลับเต็มไปด้วยเงามืด ริมฝีปากขยับช้าๆเหมือนพูดคุยกับใครบางคน เจ้าไม่ควรกลับมาเจ้าควรนิ่งเงียบ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเด็กหญิงเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้ เสียงสะอื้นโหยนดังไปทั่ว ผู้คนต่างกอดกันแน่นด้วยความหวาดกลัว เสียงนั้นเหมือนแทงลึกเข้าไปในวิญญาณ สายฟ้าฟาดลงอีกครั้งกลางลานวัด สว่างจ้าจนเห็นร่างเงาเล็กๆยืนอยู่ตรงบันไดศาลา เธอสวมชุดนักเรียนเก่าขาดวิ่นเปียกชุ่มด้วยฝน ใบหน้าซีดเซียวแต่แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ชาวบ้านกรีดร้องเสียงดัง บางคนวิ่งหนีออกไปโดยไม่หันกลับมา บางคนยืนนิ่งเหมือนถูกสะกด ดวงตาทุกคู่จับต้องไปยังร่างเด็กหญิงนั้น หญิงที่เป็นแม่พุ่งเข้าหาเงาร่างทันที ลูก แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่นะ แต่ร่างเด็กหญิงเพียงแค่ยิ้มจางๆ ก่อนจะหันไปมองหลวงพ่อด้วยสายตาอาฆาต หลวงพ่อหยุดยืนนิ่ง น้ำฝนไหลอาบใบหน้าเหมือนน้ำตา เสียงหัวเราะเย็นเยียบหลุดออกมาอีกครั้ง เจ้ากลับมาเพื่อทำลายข้าอย่างนั้นหรือ เด็กหญิงไม่พูดสักคำ แต่ก้าวลงบันไดทีละขั้น ทุกย่างก้าวทำให้พื้นศาลาสั่นสะเทือน เหมือนแผ่นดินกำลังโกรธเกรี้ยว ตำรวจยกปืนขึ้นเล็งไปที่ร่างนั้น แต่เสียงชาวบ้านตะโกนห้ามทันที อย่ายิง เธอไม่ใช่คนเธอคือวิญญาณ เสียงสั่นเครือทำให้มือของตำรวจสั่นตาม ร่างเด็กหญิงหยุดยืนตรงหน้าหลวงพ่อ สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้น เธอยกมือเล็กๆขึ้นชี้ตรงไปที่ท่าน เสียงสะอื้นดังขึ้นอีกครั้ง ทันใดนั้นกุญแจมือที่ล็อกหลวงพ่อไว้ ก็หลุดออกเองต่อหน้าทุกคน เสียงเหล็กร่วงกระทบพื้นดังก้อง ตำรวจตกใจจนถอยหลังพร้อมกัน หลวงพ่อหัวเราะเสียงดังลั่น เจ้าจะทำอะไรข้าได้วิญญาณอ่อนแอเช่นเจ้า เสียงหัวเราะสะท้อนจนผนังศาลาสั่นสะเทือน ผู้คนบางคนถึงกับล้มลงหมดสติ เด็กหญิงก้าวเข้าไปใกล้ ฝนหยุดตกลงทันทีเหมือนถูกหยุดด้วยมือใครบางคน บรรยากาศเงียบงันจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจ สายตาทุกคู่จับจ้องการเผชิญหน้าระหว่างทั้งสอง ร่างเด็กหญิงชี้นิ้วไปที่กุฏิหลังเก่า ทันใดนั้นประตูไม้ก็เปิดออกเองอย่างแรง กลิ่นเหม็นอับและกลิ่นเน่าคละคลุ้งออกมา ชาวบ้านหลายคนอาเจียนออกมาด้วยความสยดสยอง เสียงร้องไห้ดังขึ้นจากในกุฏิ เหมือนมีเด็กหลายคนอยู่ข้างใน เสียงนั้นผสมผสานกับเสียงลมพัดวังเวง ทุกคนยืนตัวแข็งไม่กล้าแม้แต่จะขยับ ชายชราตะโกนเสียงดัง นี่แหละ หลักฐานที่ซ่อนเร้นมานาน เสียงของเขาดังก้องกังวานท่ามกลางความมืด ตำรวจรีบหันไฟฉายส่องไปยังในกุฏิทันที ภาพที่ปรากฏทำให้ทุกคนแทบล้มทั้งยืน บนพื้นไม้ผุเก่าเต็มไปด้วยโครงกระดูกเล็กๆ เศษผ้าขาดวิ่นและของเล่นเด็กกระจัดกระจาย กลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงจนแทบหายใจไม่ออก เสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่ววัด ชาวบ้านหลายคนทรุดลงกับพื้นด้วยความสิ้นหวัง บางคนกอดกันร้องไห้ไม่หยุด บรรยากาศมืดดำกลายเป็นนรกตรงหน้า และในเงามืดหลังโครงกระดูกเหล่านั้น แววตาของวิญญาณเด็กนับสิบคู่ลุกวาบ สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่หลวงพ่อ พร้อมเสียงสะอื้นที่ก้องสะท้อนกว่าครั้งใด เสียงสะอื้นนับสิบดังประสานกัน ก้องกังวานจนพื้นไม้เก่าของกุฏิสั่นสะเทือน ทุกสายตาที่จับจ้องไปยังหลวงพ่อเต็มไปด้วยความอาฆาต ความมืดในห้องนั้นเหมือนเคลื่อนไหวได้เอง ชาวบ้านบางคนกรีดร้องสุดเสียง บางคนล้มลงกับพื้นอย่างหมดสติ หญิงที่สูญเสียลูกสาวทรุดตัวร้องไห้แทบขาดใจ มือของเธอสั่นเทาจนแทบจับพื้นไม่อยู่ ตำรวจรีบถอยหลังหลายก้าว ปืนในมือสั่นสะท้านไม่มั่นคง ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้าง เพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติแบบนี้ หลวงพ่อหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะก้องกังวานเหมือนมาจากหลายทิศ เจ้าทั้งหมดยังไม่ยอมไปอีกหรือ ยังคิดว่าตนมีพลังจะต่อต้านข้าได้หรือ คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดใจผู้คน บางคนถึงกับก้มกราบทั้งน้ำตา ทำไมท่านถึงทำเช่นนี้ทำไมต้องพรากลูกเราไป เสียงร้องไห้สะท้อนก้องไปทั่วศาลา ทันใดนั้นวิญญาณเด็กหญิงก้าวออกจากเงามืด ร่างเล็กๆของเธอยืนตรงหน้าหลวงพ่อ สายตาแดงวาวราวกับเปลวไฟ มือเล็กชี้ไปที่กุฏิที่เต็มไปด้วยซากโครงกระดูก เสียงประตูไม้ดังปึงปังเหมือนใครทุบจากด้านใน เสียงของเด็กหลายคนร้องประสานกันว่า พวกเราไม่เคยได้รับความยุติธรรม วันนี้ถึงเวลาที่ท่านต้องชดใช้ หลวงพ่อหยุดหัวเราะทันที รอยยิ้มบนใบหน้าจางหายไป แววตาที่เคยมั่นคงสั่นไหวเป็นครั้งแรก ร่างกายท่านก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ชายชราใช้ไม้เท้ากระแทกพื้น ทุกวิญญาณกำลังตื่นขึ้น และไม่มีใครหยุดยั้งได้อีกแล้ว เสียงของเขาดังก้องไปทั่ววัด สายฟ้าฟาดลงใกล้กุฏิอีกครั้ง เปลวเพลิงสีฟ้าลุกโชนบนหลังคา แต่ไม่เผาไม้ให้ไหม้ กลับเรืองแสงประหลาดราวกับไฟแห่งวิญญาณ ตำรวจบางนายรีบตะโกน รีบถอยออกไป ทุกคนออกจากศาลาเดี๋ยวนี้ แต่ไม่มีใครขยับ ทุกคนถูกตรึงไว้ด้วยภาพสยองตรงหน้า หญิงที่เป็นแม่คืบคลานไปข้างหน้า เธอยื่นมือไปหาร่างลูกสาวที่ยืนอยู่ ลูกจ๋าแม่อยู่นี่ เสียงเธอสั่นสะอื้นปนความหวัง เด็กหญิงเหลือบตามองแม่ หยดน้ำตาไหลลงจากแก้มซีดเซียว แต่เธอไม่พูดอะไร เพียงชี้กลับไปที่หลวงพ่อเท่านั้น เสียงสะอื้นนับสิบกลายเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวน ศาลาทั้งหลังสั่นสะเทือนจนเสาไม้ดังเอียดอาด แสงไฟจากเทียนและตะเกียงดับพร้อมกันหมด เหลือเพียงความมืดและเปลวไฟวิญญาณที่ส่องวาบ หลวงพ่อยกมือขึ้นสวดมนต์เสียงดัง บทสวดแผ่วต่ำแต่แฝงด้วยพลังอำนาจ ลมแรงพัดวนรอบตัวท่านจนฝนไม่อาจกระทบได้ เหมือนกำแพงพลังงานลึกลับกำลังโอบล้อม ชาวบ้านหลายคนทรุดกราบกับพื้น ท่านกำลังต่อสู้กับผีร้ายช่วยพวกเราด้วย แต่บางคนส่ายหน้าทั้งน้ำตา ไม่ใช่หรอก ท่านกำลังสู้กับกรรมของตัวเอง เสียงร้องไห้ของวิญญาณเด็กดังขึ้นอีกครั้ง ดังจนหูแทบแตก หน้าต่างศาลากระแทกเปิดเองอย่างแรง ลมหนาวกราดเกรี้ยวพัดเข้ามาปกคลุมทุกคน ชายชราตะโกนเสียงดัง กรรมตามทันแล้ว ไม่มีมนต์ใดหยุดวิญญาณที่โกรธแค้นได้ ไม้เท้าในมือเขาส่องแสงสว่างแปลกตา แสงนั้นส่องตรงไปที่ร่างหลวงพ่อ ทันใดนั้นร่างของหลวงพ่อสะดุ้ง ดวงตาที่เคยนิ่งสงบกลายเป็นสีดำสนิท เสียงหัวเราะแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง ดังจนทุกคนต้องปิดหู วิญญาณเด็กหญิงก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว แสงวิญญาณนับสิบล้อมรอบหลวงพ่อไว้ ราวกับโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ไม่มีทางให้หนีอีกต่อไป หลวงพ่อกรีดร้องสุดเสียง ไม่ ข้ายังไม่พร้อม พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์ เสียงของท่านเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแท้จริง เป็นครั้งแรกที่ทุกคนเห็นท่านไร้อำนาจ วิญญาณเด็กหญิงยื่นมือไปแตะอกท่าน ทันใดนั้นเปลวไฟสีฟ้าพุ่งออกจากพื้น ล้อมร่างหลวงพ่อไว้จนร้อนระอุ แต่ไม่มีใครรู้สึกถึงความร้อนนอกจากท่านเพียงผู้เดียว เสียงกรีดร้องสถานศาลา ดังจนต้นไม้รอบวัดไหวสถาน ชาวบ้านกอดกันแน่นหลับตาไม่กล้าเปิด เสียงสะอื้นและเสียงกรีดร้องปะปนกันเป็นหนึ่งเดียว และเมื่อเปลวไฟจางหาย ร่างหลวงพ่อคุกเข่าลงกับพื้น จีวรสีเหลืองไม่เป็นเถ้าถ่านในพริบตา เหลือเพียงเงาดำไม่เกรียมที่ก้มหน้ากับพื้น เสียงสะอื้นของวิญญาณเด็กค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงความเงียบสงัดอันเย็นเยียบ สายตาทุกคู่มองไปยังร่างไม่นั้นด้วยความตกตะลึง ไม่มีใครกล้าขยับหรือแม้แต่จะหายใจแรง และแล้วเสียงหัวเราะเด็กหญิงก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความสงบและปลดปล่อย ก่อนร่างเล็กนั้นจะค่อยๆเลือนหายไปในสายฝน เหลือไว้เพียงร่องรอยความจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้อีกต่อไป ฝนค่อยๆซาลง หยดน้ำที่เกาะตามใบไม้ไหลรินลงพื้น กลิ่นดินชื้นคลุ้งไปทั่วลานวัด บรรยากาศที่เคยหนักอึ้งค่อยๆคลายลง ศาลาที่เพิ่งสั่นสะเทือนบัดนี้กลับเงียบสงัด เปลวไฟวิญญาณมอดดับเหลือเพียงเถ้าถ่านดำ ร่างหลวงพ่อที่เคยสูงส่งไม่มีอีกแล้ว เหลือเพียงเงาดำเงียบงันเป็นหลักฐานของกรรม ชาวบ้านยืนมองกันด้วยใบหน้าซีดเผือด บางคนร้องไห้บางคนพนมมือทั้งน้ำตา ความศรัทธาที่เคยมั่นคงแตกสลาย แต่สิ่งที่แทนเข้ามาคือความจริงที่ทุกคนต้องยอมรับ หญิงที่สูญเสียลูกสาวทรุดลงกลางสายฝน เธอร้องไห้ด้วยทั้งความเศร้าและโล่งใจ เพราะแม้ลูกจะไม่กลับมา แต่เสียงของเธอได้รับการรับฟังแล้ว ชายชราปาดน้ำตา ยกไม้เท้าขึ้นพนมเหนือศีรษะ วันนี้ความลับที่ซ่อนเร้นได้ถูกเปิดเผยแล้ว ไม่มีสิ่งใดปิดบังกรรมได้ตลอดไป ตำรวจเดินเข้าไปเก็บซากเถ้าถ่านอย่างระมัดระวัง พวกเขาไม่พูดอะไรเพียงสบตากันด้วยความหนักใจ แฟ้มคดีที่ค้างคามานานถึง ยี่สิบ ปีก็ปิดลง แต่ร่องรอยความเจ็บปวดจะยังอยู่กับหมู่บ้านนี้ตลอดไป ท้องฟ้าค่อยๆเปิด แสงแดดยามเช้าส่องลอดก้อนเมฆ สาดลงมาบนศาลาเก่าแก่ ราวกับเป็นการชำระล้างครั้งสุดท้าย ชาวบ้านทยอยกลับบ้านด้วยหัวใจสั่นไหว บางคนยังไม่เชื่อสายตา บางคนเลือกเงียบไม่พูดถึงอีก แต่ไม่มีใครลืมสิ่งที่เกิดขึ้นได้ หญิงผู้เป็นแม่หันกลับไปมองศาลาครั้งสุดท้าย เธอเหมือนเห็นเงาลูกสาวยืนยิ้มอยู่ตรงบันได แววตานั้นไม่เศร้าอีกแล้ว ก่อนจะเลือนหายไปราวกับสายหมอก เสียงระฆังวัดดังขึ้นช้าๆ ไม่ใช่เสียงก้องสั่นสะท้าน แต่เป็นเสียงนุ่มนวลเหมือนส่งวิญญาณไปสู่สุคติ ทุกคนหยุดยืนพนมมือกราบลงกับพื้น แสงแดดอบอุ่นโอบล้อมวัดทั้งวัด แม้ความศรัทธาจะสั่นคลอน แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือบทเรียน ว่าศรัทธาที่แท้จริงต้องตั้งอยู่บนความจริงและความดี เรื่องราวจบลงด้วยความเงียบสงบ แต่เสียงสะอื้นและเสียงหัวเราะของเด็กหญิง ยังคงก้องอยู่ในใจผู้คน เป็นตำนานที่จะถูกเล่าขานต่อไปไม่รู้จบ